สนับสนุนโดยรองเท้าเบรกเกอร์ฟุตซอล
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับมาพบกับฟุตซอลแอดดิกกันหนึ่งสัปดาห์ครับ สัปดาห์นี้หลังจากที่พักเบรกสงกรานต์ครับก็กลับมาแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่ง ในฟุตซอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ากำลังเข้มข้นแล้วก็ขับเคี่ยวกันอย่างสนุกเลยทีเดียวครับตอนนี้มี ห้า ทีมนำนะครับที่ทำผลงานได้ดีในช่วงของการออกสตาร์ทสามเกมแรกครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับเรื่องราวของหนึ่งสโมสรครับที่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับทั้งในส่วนของทีมงานสตาฟและผู้บริหารครับ รวมไปถึงนักเตะที่ย้ายออกไปเกือบทั้งหมดเลยนะครับจากชุดที่อันดับห้าไปที่แล้วครับ นั่นคือเรื่องราวของ cat fc นั่นเองนะครับวันนี้จะพาไปพูดคุยกับณรงค์ศักดิ์คงแก้วเฮดโค้ชที่เข้ามารับงานอีกหนึ่งปีครับหลังจากที่เว้นวรรคไปนะครับกับการเปลี่ยนแปลงในปีนี้ครับ cat fc เริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีนักนะครับด้วยการออกสตาร์ทแพ้ทางด้านของสมุทรสาครครับ ในนัดแรกจนกระทั่งมาถึง เกมล่าสุดนะครับที่พวกเขาก็เปิดบ้านแพ้สมุทรปราการครับ cat fc มีหนึ่งแต้มจากการแข่งขันสามเกมนะครับด้วยการบุกไปเสมอสุราษฎร์ธานีสี่ประตูต่อสี่ นั่นเป็นจุดที่น่าสนใจในปีนี้ครับว่าสถานการณ์ของพวกเขาจะทำอย่างไรกันต่อไปนะครับช่วงนี้ครับไปพูดคุยกับโค้ชน้อยณรงค์ศักดิ์คงแก้วว่าเขามีแนวทางและก็มีวิธีการทำทีมยังไงครับให้แคทจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ
ก็ ทางทีมงานทาง cat fc ก็ได้ติดต่อไปครับว่า ว่าจะให้กลับมาทำทีมครับ ก่อนฤดูกาลก็มีเวลาทีม ทีมงานมีเตรียมเวลาแค่ประมาณ สองอาทิตย์การคัดตัวครับเหมือนต้องนับ เริ่มนับศูนย์ใหม่ครับ
Words in my mouth, someone told me to say, they go unspoken. My mind gets in the way.
เกมแรกเล่นในบ้านก็ก็ถือว่า เด็กใหม่ๆที่ไม่เคยเล่นลีกนะครับก็สามารถนะครับ สร้างผลงานนะครับทำผลงานได้ดีนะครับจุดที่ต้องปรับคือคือความสัมพันธ์ในทีมนะครับประสบการณ์เราก็ต้องสะสมไปเรื่อยๆครับ
Sometimes you gotta pull the plug. Somewhere, a little place to crawl. Love me.
ผมคิดว่าเด็ก เด็ก แคททุกคนนะครับที่ที่เข้ามามาเล่นใน cat fc ปีนี้ผมว่าเด็กมีมีอนาคตทุกคนครับแต่ว่าขอให้โอกาสและเวลากับเด็กพวกนี้ครับก็มาเล่นสนามธุรกิจก็ถือว่าแฟนบอลถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคครับที่ที่เข้ามาชมเกมครับวันนั้นก็แมตช์แรกก็ คนดูก็ก็เต็มสนามครับ
Sold all my dreams. What?
ก็หลังจากนี้คงทำงานให้หนักครับทีมงานคงทำงานให้หนักนะครับเพราะว่า เราก็เป็นทีมใช้ เด็กเล่นทั้งหมดครับ เราก็ ทางทีมงานก็จะจะทำงานให้หนักนะครับ ส่วนมากก็เฉลี่ยแล้วก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเท่าๆกันหมดนะครับ มันมันยังไม่มีใครโดดเด่นขึ้นมาแต่ว่า คือตอนนี้ดาวซัลโวของทีมก็ก็ได้แก่ เบล ณัฐพลเลิศภูวศิลป์นะครับที่สองนัดยิงไปสี่ประตูครับก็ ก็สามารถ ช่วยทีมได้แล้วก็คนอื่นๆอีกก็ทุกคนนะครับที่ที่ที่ช่วยกันไม่ว่าจะเป็นโอ โอวรุเอ่อวรุษโอ เอ้ยวรพจน์นะครับแล้วก็ปิยพงศ์แล้วก็ ออฟอะไรพวกเก่าๆก็ยังเหลือประมาณ สี่ห้า คนครับ คิดว่า คาดหวังว่าจะต้อง ทั้งสองเลขจะต้องจบได้เลขตัวเดียวให้ได้ครับ คิดว่าเป็นงานที่ยากและหนักมากแต่ก็ จะทำเต็มที่ทีมงานทุกคนจะทำเต็มที่ครับ
Wake me when it's over, take over. I wanna take over from you. Cover, take cover.
ก็ฝากถึงแฟนบอลนะครับแถวย่านแถวธุรกิจบัณฑิตนะครับหรือว่าแถวแจ้งวัฒนะนะครับก็ขอให้ มาช่วยมาเชียร์นะครับกันเยอะๆนะครับในแมตช์ที่แคทเป็นเจ้าบ้านนะครับที่สนามธุรกิจบัณฑิตครับ
นั่นเป็นเรื่องราวในช่วงแรกนะเดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาตามข่าวสารนะครับมีเรื่องใหญ่ของทีมชาติไทยด้วยครับที่จะเชิญสี่ทีมมหาอำนาจลูกหนังฟุตซอลของโลกนะครับเข้ามาร่วมแข่งขันในประเทศไทยครับ
สนับสนุนโดยรองเท้าเบรกเกอร์ฟุตซอล
ก็มาตามช่วงที่สองนะครับของฟุตซอลแอดดิกในสัปดาห์นี้ครับจะพาท่านผู้ชมมาพบกับข่าวสารในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาไปดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยในการเตรียมทีมสำหรับการแข่งขันฟุตซอลแชมป์เอเชียที่จะจัดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ล่าสุดสมศักดิ์ศรีธรรมผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทยได้ออกมาเปิดเผยว่าเตรียมจะจัดการแข่งขันฟุตซอลสี่เส้าโดยได้สามชาติที่เข้ามาแข่งขันกับทีมฟุตซอลไทยแล้วประกอบไปด้วยอิตาลีแชมป์ฟุตซอลยูโรปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมาโคลอมเบียอันดับสี่จากฟุตซอลโลกในปี สองพันสิบสอง ญี่ปุ่นแชมป์เอเชียในปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมาโดยจะเดินทางมาแข่งขันในประเทศไทยเดือนกันยายนสำหรับสนามแข่งขันก็จะใช้แบงคอกฟุตซอลอารีนาเพื่อเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกด้วยสมศักดิ์ศรีธรรมได้กล่าวว่าทั้งสามชาติมีความแตกต่างกันในเรื่องของสไตล์การเล่นโดยที่ผ่านมาในยุคที่ตนเองเข้ามารับงานทีมฟุตซอลไทยยังไม่สามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้แม้แต่ครั้งเดียวขณะที่โคลอมเบียอิตาลีเองก็เป็นสองชาติจากสองทวีปที่เป็นเลิศด้านฟุตบอลดังนั้นถ้าทีมชาติไทยทำผลงานได้ดีก็มองเห็นอนาคตว่าจะสามารถผ่านเข้าไปเล่นฟุตซอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศโคลอมเบียในปี สองพันสิบหก เป็นสมัยที่ห้าติดต่อกันได้ความเคลื่อนไหวของ cat fc ที่เวลานี้มีเพียงแค่หนึ่งคะแนนจากการลงแข่งขันสามนัดหลังสุดล่าสุดณรงค์ศักดิ์คงแก้วกุนซือใหญ่ของทีมได้มาเปิดเผยว่าเวลานี้เตรียมดึงผู้เล่นที่ตนเองไปปลุกปั้นและมีดีกรีทีมชาติเมียนมาชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีมาร่วมทีมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เพื่อให้ทีมมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เฮดโค้ชทีม cat fc ได้กล่าวต่อว่าเวลานี้ทีมยังไม่ลงตัวเนื่องจากออกสตาร์ทช้ากว่าสโมสรอื่นๆที่คัดและดึงนักเตะฝีเท้าดีไปหมดแล้วแต่อย่างไรก็ตามทีม cat fc ยังมีทางออกเพราะก่อนหน้านี้ที่จะปิดตลาดการซื้อขายได้ส่งชื่อของซอแทอองริมเส้นดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีโดยจะเดินทางมาร่วมทีมในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้และจะใช้งานทันทีในเกมที่พบกับชลบุรีบลูเวฟวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนอกจากนี้โค้ชน้อยได้กล่าวอีกว่าสำหรับสามเกมที่ผ่านมายังไม่สามารถวัดอะไรได้มากสำหรับฟอร์มการเล่นเนื่องจากยังถือว่าเป็นช่วงปรีซีซั่นโดยตนเองมั่นใจว่าอีก สองถึงสาม เกมแม้จะเจอกับโปรแกรมที่หนักลูกทีมก็จะมีผลงานให้ดีขึ้นเพื่อต่อสู้ในการหนีตกชั้นต่อไป อุดมทวีสุขเฮดโค้ชของสโมสรการท่าเรือประเทศไทยออกมาเปิดเผยหลังจบเกมที่บุกเอาชนะราชนาวีได้ ห้า ประตูต่อสี่ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าเป็นการทุ่มเทของนักเตะที่มีความฟิตและใกล้เคียงคู่แข่งมากยิ่งขึ้นและที่ออกสตาร์ทได้ไม่ดีในสองเกมแรกโดยมั่นใจอีกว่าชัยชนะในเกมที่พบกับราชนาวีจะเป็นจุดเปลี่ยนของทีมในซีซั่นนี้ กุนซือคนเก่งของการท่าเรือได้ออกมาเปิดเผยว่าทีมกำลังกลับมาเล่นด้วยความมั่นใจ แต่ที่ออกสตาร์ทสองเกมแรกไม่ดีแต่นัดกับราชนาวีเองก็ไม่ใช่งานง่ายและก่อนจะผ่านมาได้ก็ต้องถือว่าเป็นชัยชนะที่หนักมากเลยทีเดียวแต่ก็ยังมีจุดผิดพลาดอยู่บ้างซึ่งก็เป็นงานที่ตัวเองจะต้องแก้ไขก่อนจะถึงนัดต่อไปที่จะเปิดบ้านพบกับภูเก็ตยูไนเต็ดในวันเสาร์นี้ซึ่งถือเป็นงานที่ยากอีกหนึ่งเกมอย่างไรก็ตามโค้ชอุดมทวีสุขได้กล่าวทิ้งท้ายว่าทีมยังต้องทำงานหนักมากขึ้นกว่าเดิมอีกทั้งกลุ่มนักเตะที่ยังไม่มีโอกาสในการเล่นมากนักก็ต้องเร่งฟอร์มของตัวเองเพื่อสโมสรจะรับประโยชน์จากการที่มีนักเตะใช้งานมากขึ้นในแต่ละเกมสำหรับการท่าเรือแห่งประเทศไทยจะได้กลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนโดยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของภูเก็ตยูไนเต็ดในเวลา สิบแปดนาฬิกา มาโนช หัตถยามาผู้จัดการทีมฟุตซอลอยุธยาซิตี้มาเปิดเผยหลังจากที่พาทีมอยุธยาเก็บสามคะแนนจากสามนัดขึ้นไปรั้งจ่าฝูงร่วมกับอีกสี่สโมสรและเป็นการออกสตาร์ทที่ดีมากกว่าปีก่อนในช่วงเวลาเดียวกันแต่ก็ยังยืนยันว่าไม่ได้คิดถึงการลุ้นแชมป์ในปีนี้ผู้จัดการทีมอยุธยาซิตี้ได้กล่าวว่าเวลานี้ทีมมีฟอร์มการเล่นที่ดีเป็นเพราะนักเตะที่เข้ามาเสริมทีมดีแตกต่างไปจากปีก่อนที่มีเพียงแค่ผู้เล่นชุดเดียวเท่านั้นที่เล่นได้สูสีกับทีมอื่นโดยตอนนี้นักเตะชุดที่สองของทีมอยุธยาซิตี้ประกอบไปด้วยวรลบปานสมสวยชาคิดดีใจณัฐพลจันหอมหวนและอัครพลกล่อมเกลี้ยงกลายเป็นนักเตะกำลังหลักในปีนี้แม้ว่าทั้งสี่คนในชุดแรกจะมีดีกรีระดับทีมชาติก็ตามนายกมาโน่ได้กล่าวต่อว่าการที่ทีมมีขนาดของผู้เล่นที่ดีขึ้นทำให้การจัดทัพในแต่ละเกมหากไม่มีอาการบาดเจ็บอยุธยาจะเล่นได้อย่างไหลลื่นโดยการได้ที่เจ็ดคะแนนในการออกสตาร์ทถือว่าทำได้ดีแล้วแต่ก็เตือนนักเตะห้ามประมาทคู่แข่งโดยเฉพาะทีมท้ายตารางที่อันตรายทุกทีมโดยสำหรับโปรแกรมหลังจากนี้จะพบกับทีมใหญ่สามเกมติดกันตนเองมั่นใจว่าอยุธยาซิตี้ดีพอที่จะมีเซอร์ไพรส์ล้มยักษ์ได้เหมือนกัน ความเคลื่อนไหวของกุ้งสายฟ้าสุราษฎร์ธานีที่ออกสตาร์ทสามเกมแรกมีเพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นทางด้านของสิริโรจน์ปัญญาธีรวงศ์กัปตันทีมจอมเก๋าออกมากระตุ้นนักเตะภายในทีมให้ลืมผลงานที่ผ่านมาและกลับมาเริ่มต้นใหม่เพื่อพาสุราษฎร์ธานีกลับมามีผลงานที่ดีขึ้นและรอดพ้นจากการตกชั้นในปีนี้ให้ได้กัปตันทีมกุ้งสายฟ้าได้กล่าวว่าทีมกำลังเจอปัญหาหลายอย่างทั้งเรื่องในเวลาการเตรียมทีมและประสบการณ์ของนักเตะที่มีไม่มากนักซึ่งผลการแข่งขันที่ออกมาสามเกมโดยเฉพาะนัดที่เปิดบ้านเสมอกับ cat fc สี่ประตูต่อสี่ทั้งที่น่าจะได้สามคะแนนเป็นเหมือนการพลาดแบบไม่น่าเสียดายในช่วงออกสตาร์ของต้นซีซั่นซึ่งหลังจากนี้ยังมีโปรแกรมที่หนักมากขึ้นกว่าเดิมในทุกๆเกมซึ่งนักเตะก็ต้องผ่านไปให้ได้ ซีโร่ได้กล่าวต่อว่าการเล่นเป็นทีมเยือนของสุราษฎร์ธานียังคงเป็นปัญหาเนื่องจากนักเตะต้องเดินทางไกลด้วยรถตู้ดังนั้นความเหนื่อยล้าและความฟิตย่อมลดน้อยลงไปด้วยเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนที่จะทำให้สถานการณ์ของทีมกลับมาดีขึ้นกว่าเดิม สุรพงษ์พาอยู่วงหัวหน้าสตาฟโค้ชทีมฟุตซอลสมุทรสาครออกมายกย่องภูดิตโตสงเคราะห์แข้งตัวเก่งที่เพิ่งย้ายมาจากนนทบุรีฟุตซอลคลับว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเหนือที่สุดในการเสริมทัพปีนี้เนื่องจากที่ผ่านมาตนเองประทับใจผลงานของริมเส้นร่างเล็กรายนี้มานานแล้วและเมื่อได้ตัวมาร่วมทีมก็มั่นใจว่าภูดิตจะพาสมุทรสาครประสบความสำเร็จในปีนี้อย่างแน่นอนกุนซือใหญ่ของทีมสมุทรสาครได้อธิบายเพิ่มเติมว่าการที่ทีมได้นักเตะชั้นดีที่มีประสบการณ์ในเวทีฟุตซอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกทั้งเกียรติจงสถิตเสถียรและภูดิตโตสงเคราะห์มาร่วมทีมทำให้ตนเองพอใจมากที่นักเตะทั้งสองรายเข้ามาทดแทนผู้เล่นคนเก่าที่แยกทางไปอยู่กับทีมอื่น อย่างไรก็ตามต้องรอให้ผู้เด็ดกลับมาฟิตซ้อมเต็มร้อยเสียก่อนตัวนักเตะจึงจะสามารถโชว์ฟอร์มที่แท้จริงกลับออกมาได้และตอนนี้ก็หวังว่าปีนี้สมุทรสาครคงจะไม่ต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นอย่างแน่นอน ปิดท้ายด้วยข่าวของนนทบุรีปัทวิกรเรื่องหัวหน้าสตาฟโค้ชทีมฟุตซอลนนทบุรีเอามาเปิดเผยถึงแผนในการนำทีมในที่ออกสตาร์สามเกมจมอยู่อันดับสุดท้ายของตารางโดยมีโครงการที่จะยืมตัวนักเตะที่เป็นผู้เล่นเก่าของทีมและย้ายออกไปแต่ไม่รับโอกาสในการลงสนามกับต้นสังกัดปัจจุบันให้กลับมาช่วยทีมในที่สองนี้โดยเฉพาะในรายของอติราชสิทธิศักดิ์ที่เวลานี้อยู่กับสโมสรคริสเตียนไทยและกวินวิบูลย์รัชกิจที่ยังไม่ลงสนามพบกับชลบุรีบลูเวฟแม้แต่เกมเดียว กุนซือนนทบุรีได้เปิดเผยถึงอาการป่วยของตนเองว่าตอนนี้ดีขึ้นมากกว่าเดิมแล้วแต่ยังไม่สามารถออกท่าทางในการคุมทีมได้เหมือนเมื่อก่อนและต้องใช้เวลาประมาณสองเดือนในการทำกายภาพบำบัดแต่ก็ยังพยายามที่คุมทีมฝึกซ้อมต่อไปเพื่อเป้าหมายคือแต้มแรกของทีมในซีซั่นนี้นอกจากนี้ยังได้มีการพูดคุยกับผู้จัดการทีมอย่างรังสรรค์กิยปัตย์ในการที่จะยื่นข้อเสนอยืมตัวอดีตนักเตะของทีมทั้งกวินวิบูลย์รัชกิจอติราชสิทธิศักดิ์หรือแม้กระทั่งณัฐวุฒิศรีหลังไพโรจน์เพื่อเข้ามาเป็นกำลังสำคัญที่จะพาทีมรอดตกชั้นในปีนี้แต่ทั้งหมดจะเกิดขึ้นหรือชัดเจนอีกครั้งอยู่ในช่วงเลกที่สองซึ่งก็จะพยายามทำตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ให้ได้แต่ก่อนจะถึงเวลานั้นในช่วงการแข่งขันเลกแรกอีกสิบเกมจะพยายามทำให้ทีมคว้าชัยชนะเกมแรกให้ได้ และเป็นข่าวสารที่เอามาฝากกันในสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาตามไฮไลท์ของไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกในนัดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
สนับสนุนโดยรองเท้าเบรกเกอร์ฟุตซอล
กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของฟุตซอลแอดดิกนะครับช่วงนี้จะพาไปพบกับไฮไลท์ของเกมการแข่งขันในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ไปกันที่สนามราชภัฏศรีสะเกษครับเจ้าถิ่นศรีปทุมศรีสะเกษพบกับนครราชสีมาวีวันครับ เกมนี้เป็นดาร์บี้แมตช์ภาคอีสานอีกหนึ่งนัดนะครับ ศรีปทุมออกสตาร์ทมาสองเกมมีแค่แต้มเดียวครับขณะที่ นครราชสีมาวีวันครับมีสองแต้มจากการเสมอสองเกม ออกสตาร์ทมาทีมเยือนครับลุยขึ้นมาก่อนจังหวะนี้พยายามเบียดแล้วเปิดกลับเข้ามาแล้วก็ชาร์จเข้าไปจ่อๆเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ นฤชาแสงทองนะครับ ยิงง่ายๆเข้าไป ศรีปทุมไม่ยอมครับ โลโมโดไหลมาจังหวะนี้แล้วพักอกตวัดยิงเลยครับตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สุดสวยเลยครับจังหวะนี้สารัตอินปันนะครับ ดีกรีอดีตทีมชาติไทยลุยขึ้นมาจังหวะนี้แล้วก็ได้ชาร์จครับยิงซ้ำอีกทีโอ้โห โดนสองจังหวะโค้ชเอกหมดสิทธิ์เลยครับคนยิงเป็นทางด้านอนุกูลมินินะครับ ซัดสองจังหวะเข้าไปครับนำอีกครั้ง สองหนึ่ง ในครึ่งหลัง ลุยขึ้นมาอีกครั้งนึงครับเล่นแบบเดิมแล้วก็เสียประตูแบบเดิมครับโอ้โหพรเทพโสนามิตรครับ ซัดประตูนี้นาทีสามสิบเจ็ด ศรีปทุมไม่ยอมครับลุยขึ้นมาแล้วได้ประตูครับโอ้โห สมยศเพนโฉมนะครับ สกิดบอลจากลูกยิงของโรโมโดเข้าไป อ้าวแล้วจังหวะนี้ไม่ฟาวครับโรโมโดตัดได้โตกลับมามีเวลาเลือกแล้วก็ยิงครับโอ้โหได้อีกแล้วครับ ตีเสมอเป็นสามประตูต่อสามนะครับ สมยศเพนโฉมครับสามประตูที่สองของตัวเอง ลุยมาต่อจังหวะนี้โยกแล้วก็แปะเข้ามาเอาเลยครับพลิกขึ้นนำบ้างครับ คนแปรนี่เป็นทางด้านของวัชรินทร์นมัสการนะครับ ลุยขึ้นมาอีกครับสี่ห้าอ้าว พยายามจะล้มแล้วไม่ได้ครับโดนตัดมาไม่ได้ฟาวล์นะครับโดนสวนแล้วก็แปรจังหวะนี้ครับตีเสมอเป็นสี่ประตูต่อสี่ นฤชาแสงทองครับ สี่สี่ไม่พอครับเกมจะโต้จังหวะนี้โค้ชเอกเศรษฐกรชัยลุยมาเองอ้าวแล้วโดนฉกครับโอ้ไม่มีผู้รักษาประตูแล้วครับ กัปตันทีมยิงเองเลยครับโอ้โหเสร็จเลยกิติพงษ์โพชัยครับ ซัดจังหวะนี้เข้าไป โอ้ไปพลาดครับเศรษฐกรชัยนี่ครับยอมรับเลยครับผิดเองครับ เล่น โกไลครับแล้วได้ประตูไล่ขึ้นมาด้วยครับห้าประตูต่อหกครับจังหวะนี้ วิรุธบัวหลวงไปทำเข้าประตูตัวเองนะครับแต่ว่าไล่ไม่ทันครับจบเกมศรีปทุมเสียเกตแพ้นครราชสีมาวีวันห้าประตูต่อหกครับคู่ต่อมาไปกันที่ศูนย์กีฬาสะพานหินนะครับ ภูเก็ตยูไนเต็ดพบกับชลบุรีบลูเวฟครับ ภูเก็ตก็มีหกคะแนนจากสองเกมนะครับเช่นเดียวกับชลบุรีบลูเวฟครับ ออกซ้ายมาสองเกมชนะรวดนะครับ โคจรมาพบกันในช่วงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะครับออกซ้ายมาจังหวะนี้ได้ประตูขึ้นนำก่อนครับชลบุรีบลูเวฟจากอภิวัฒน์แจ่มเจริญ ซัดเข้าไปครับ นาทีที่ห้านะครับ หมดสิทธิ์ครับเฉลิมศรี ภูเก็ตเล่นกันหน้าประตูตัวเองครับพยายามจะโต้อ้าวแล้วโดนตัดได้สลาวุธไหลมาอภิวัฒน์แล้วก็ยิงประตูที่สองของตัวเองครับ นำเป็นสองประตูต่อศูนย์ นาทีที่หกครับ ภูเก็ตไม่ยอมครับลุยขึ้นมาจังหวะนี้อ้าวแล้วไปสกัดเข้าประตูตัวเองครับโอ้โห กูกู้เนี่ยพยายามจะยิงนะครับแต่ว่า บอลเนี่ยไปโดนสุภวุฒิเถื่อนกลางครับ สองหนึ่งครับ ภูเก็ตเล่นขึ้นมาในครึ่งหลังแล้วจังหวะนี้ดีดครับโอ้โหได้ประตูด้วยครับ ตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองฟรานซิสโกแจ็กสันครับเอาจนได้ครับก่อนเกมนี้ออกมาประกาศแล้วว่าจะยิงชลบุรีบลูเวฟนะครับ สะใจแฟนบอลภูเก็ตเลยครับ บูเวฟยังบุกต่อครับสมวุฒิโยก โยกแล้วไหลมากฤษดายิงไกลจังหวะนี้ฉลับแล้วมีเวลาอ้าวเข้าประตูตัวเองอีกแล้วครับโอ้โห สามประตูต่อสองครับ จิรวัฒน์พยายาม พักอกนะครับจังหวะนี้แต่แนวรับของภูเก็ตไปสกัดเข้าประตูตัวเองครับ power play ครับของ ภูเก็ตแล้วก็มาได้ประตูตีเสมอครับโอ้โหก็มาเวลาไม่นานครับสองนาทีครับ เป็นธนากรเพ็ญพกุลนะครับ ซัดเข้าไปครับนาทีสามสิบแปด แฟนบอลภูเก็ตก็สะใจครับ ตีเสมอในช่วงท้ายเกมเลยครับ แล้วก็ทำให้ จบเกมนะครับทั้งสองทีม เสมอกันไปแบบสุดมันครับสามประตูต่อสามดูจังหวะนี้ครับ ยิงมาแล้วก็บอลทะลักมาถึง ธนากรเพ็ญพกุลนะครับกูกู้นี่ยิงก่อนนะครับแนวรับของบูเวฟพลาด จบเกมครับเสมอเกมแรกสำหรับทางด้านชลบุรีบูเวฟและภูเก็ตครับแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนน คู่ต่อมานะครับไปกันที่สนามภูติอนันต์ครับราชนาวีเปิดบ้านพบกับการท่าเรือแห่งประเทศไทย เป็นแมตช์ห้าดาวอีกหนึ่งเกมในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับการโคจรมาพบกันของทั้งสองทีม วิกเตอร์เฮอร์แมนครับเข้ามาชมเกมนัดนี้ด้วยครับ ก็เคยใช้สนามหญ้าร่วมกันเมื่อปีก่อนครับเพราะฉะนั้นความคุ้นเคยแล้วก็วิธีการเล่น สำหรับท่าเรือไม่น่าจะมีปัญหาในการเล่นเป็นทีมเยือนเกมนี้ขณะที่ มาร์กอสวินิซิอุสครับลงมาเป็นผู้เล่นใหม่ของราชนาวีในเกมนี้นัดแรกลุยขึ้นมาครับเจษฎาบางและจ่ายจังหวะนี้เรียบร้อยครับอำพลศรีละแก้วซัดเข้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เกมยังสวนกลับกันอยู่ครับประภาสอยู่สำราญครับยิงจังหวะนี้อ้าวแล้วก็เป็นธนัญชัยชมบุญครับสกิดบอลเปลี่ยนทางเข้าประตูไปนะครับ ลุยขึ้นมาต่อแล้วได้ประตูขึ้นนำอีกครั้ง สองหนึ่ง ครับปิยณัฐนุสยา โอ้โหจังหวะนี้ปิยณัฐยิงครับ เกมยังลุยต่อพันวัฒน์จันทาเปิดขึ้นมาแล้วก็ยิงจังหวะนี้ครับนำตีเสมอ สองสอง ครับ ประภาสอยู่สำราญครับซัดประตูของตัวเองได้ในเกมนี้ครับจบครึ่งแรก สองสอง นะครับกำลังมันเลยทีเดียว ครึ่งหลังครับคิกอินเข้ามาแล้วอัมพลศรีละแก้วซัดจังหวะนี้โอ้โหเสียบสามเหลี่ยมเลยครับหมดสิทธิ์ครับ คณิสรผู้พัน สามสองน่ามีครั้งแต่ว่าลูกยิงไกลของพลวัฒน์จันทาครับโอ้โห นี่ก็ทีเด็ดเหมือนกันครับตีเสมอเป็นสามประตูต่อสาม จังหวะพลาดของราชนาวีครับโดนตัดมาได้อะไรครับเตียโก้ลุยขึ้นมามองหาเพื่อนแต่ไม่ให้ครับแล้วก็ซัดเองเลย นำอีกครั้งครับเป็น สี่สาม มายิงไกลจังหวะนี้แล้วนี่ครับวรการนุละอสกัดเข้าประตูตัวเองครับลูกยิงไกลของประภาสอยู่สำราญ นำอีกครั้งหนึ่งครับ นำห่างทีเดียวตอนนี้แล้วเจษฎาชูเดชครับมายิงตีตื้นนะครับ ท้ายเกมครับในที่สามสิบเก้า ห้าสี่ครับแต่ว่าไล่ไม่ทันนะครับจบเกมครับ ราชนาวีแพ้การท่าเรือประเทศไทยไปสี่ประตูต่อห้าเกมนี้ห้าดาวจริงๆครับ ไปกันที่สนามมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอนแก่นกันบ้างครับเจ้าถิ่นนะครับม.ภาคขอนแก่นพบกับสมุทรสาครเจ้าบ้านออกสตาร์ทดีครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งมาในสองเกมแรกขณะที่สมุทรสาครนะครับ มีสี่คะแนนเช่นเดียวกันครับจาก ชนะหนึ่งเกมแล้วก็เสมอหนึ่งเกมนะครับในสองนัดแรก เกมนี้ม.ภาค เก็บตัวตั้งแต่สงกรานต์เลยครับไม่ปล่อยนักเตะไปพักนะครับ ขณะที่สมุทรสาครเองก็มีปัญหาเรื่องของการเดินทางเหมือนกันครับในการมาไกลถึงขอนแก่นนะครับ ออกสตาร์ทเกมขึ้นมาครับเป็นม.ภาคที่เปิดเกมรุกเข้าใส่เลยครับ ออกสตาร์ทมาจังหวะนี้ครับลุยขึ้นมาไต่ลงโยกแล้วเข้าซ้ายยิงจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหประตูพลาดครับ แต่ว่าไต่ลงก็ยิงดีด้วยครับ หนึ่งศูนย์ ครับไต่ลงเพชรเทียม หลังจากนั้นครับหลุดขึ้นมาแล้วก็ยิงจังหวะนี้ครับเป็นทางด้านของรัตจีจันน้อยนะครับนาทีสิบสอง นำห่าง สองศูนย์ ครับ สมุทรสาครไม่ยอมครับพยายามยิงแล้วโต้อ้าวโดนสวนเลยครับจังหวะนี้ตัดมาได้แล้วแล้วก็ยิงครับสรศักดิ์ภูลจังหรีดนะครับ หลุดเข้าไปยิงจังหวะนี้ นำห่างครับ สามศูนย์ สมุทรสาครไม่ยอมครับมาได้ประตูไล่ขึ้นมานะครับสามประตูต่อหนึ่ง ศรีชัยชมบ้านแพ้วครับแปเข้าไป แต่ว่าท้ายครึ่งแรกครับมาเสียประตูที่สี่นะครับจาก การยิงของประภาสเพ็ญสวัสดิ์ครับ ครึ่งแรก สี่หนึ่ง นะครับมอภาคนำ ครึ่งหลังครับมอภาคก็ยังเล่นดีกว่าดูจังหวะนี้ครับก็อาเลก้านะครับซัดประตูที่สองของตัวเองในฤดูกาลครับ ทำให้มอภาคนำห่างเป็น ห้าหนึ่ง เกมดีกว่าเยอะครับ โตกลับมาอีกครั้งนึงครับแล้วก็ได้ประตูครับสกัดเข้าประตูตัวเองจังหวะนี้ ภูดิตโตสงเคราะห์ครับไปสกัดเข้าประตูตัวเอง นพดลเนี่ยพยายาม เปิดกลับเข้ามานะครับและก็มาได้ประตูที่เจ็ดครับ จากทางด้านของอัศดา ชนะชัยวัฒน์นะครับไปเข้าไปง่ายๆ ก็มาเวลาครับ สมุทรสาครมาได้ประตูไล่ขึ้นมานะครับเป็นสองประตูต่อเจ็ดจากคุดิตโตสงเคราะห์ ยิงประตูได้ครับเจ้าไก่แต่ว่าก็ไม่สามารถช่วยทีมได้นะครับช่วงเวลาที่เหลือพยายามบุกแล้วครับแต่ว่าไม่ทันครับจบเกม มอภาคขอนแก่นเอาชนะสมุทรสาครไปเจ็ดประตูต่อสองคว้าสามคะแนนครับ ปิดท้ายด้วยการแข่งขันที่สนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุวรรณภูมินะครับ เจ้าถิ่นอยุธยาซิตี้ที่สองเกมมีสี่คะแนนครับพบกับทางด้านของสุราษฎร์ธานีที่มีคะแนนเดียวจากการแข่งขันสองเกมครับ ก่อนแข่งอยุธยาอันดับหกนะครับขณะที่สุราษฎร์อันดับสิบเอ็ด งานหนักเลยทีเดียวครับสำหรับ โค้ชเอนะครับกุนซือของสุราษฎร์ธานี โค้ชเอธัญศาสตร์อาสนะครับอดีตนักเตะเองนะครับก็เข้ามาคุมทีมในปีนี้ ออกสตาร์ทมาครับสุราษฎร์ก็โดนอยุธยานวดเลยครับ ลุยขึ้นมาจังหวะนี้อัครพลกล่อมเกลี้ยงได้โอกาสแปรครับแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ เกมมาจังหวะนี้เอ้าแล้วมาได้ประตูตีเสมอครับจังหวะชลมุนแล้วก็โดนตัดมาได้ครับนครคิดเห็นนะครับ ตีเสมอกับสุราษฎร์ครับนาทีสิบหกแต่ว่าเกมรับของสุราษฎร์ยังมีปัญหาแล้วมาเสียฟาวล์ครับ ครั้งที่หกเป็นจุดโทษระยะสอง เสร็จเลยครับ คนยิงเป็นวรบปานสมสวยนะครับ ดีกรีทีมชาติไทยซัดเข้าไปจังหวะนี้เรียบร้อยครับ ให้อยุธยานำห่างครับ สองหนึ่ง ในครึ่งแรก ครึ่งหลังครับมีประตูเกิดขึ้นลูกเดียวนะครับ เป็นทางด้านของ อยุธยาครับที่ได้จากจังหวะโต้กลับปัญญาบัวคำไหลขึ้นมาครับและเป็นวาสินลิ้มเกศสถาพรนะครับ ซัดเข้าไปจังหวะนี้ ก็ทำให้จบเกมนะครับอยุธยาซิตี้ครับเปิดบ้านเอาชนะสุราษฎร์ธานีครับ สามประตูต่อหนึ่งเก็บสามคะแนนขยับขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงนะครับ ขณะที่ผลการแข่งขันในคู่อื่นนะครับ cat fc ครับเปิดบ้านแพ้สมุทรปราการ หนึ่งสอง แบงคอก เอฟ ซี ครับถล่มนนทบุรีต้นรังสรรค์ไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับ สรุปตารางคะแนนหลังจากที่ผ่านสัปดาห์ที่สามไปครับแบงคอก เอฟ ซี แข่งสามนัดนะครับมีเจ็ดคะแนนครับเท่ากับมภาคขอนแก่นอยุธยาซิตี้ครับภูเก็ตยูไนเต็ดและชลบุรีบลูเวฟนะครับ อันดับหกเป็นนครราชสีมาวีวันครับที่มีห้าคะแนนยังไม่แพ้ใครครับการท่าเรือประเทศไทยอันดับเจ็ดนะครับมีสี่คะแนนสมุทรสาครครับมีสี่คะแนนครับอันดับแปดราชนาวีมีสามคะแนนนะครับอันดับเก้าสมุทรปราการก็มีสามคะแนนนะครับอันดับสิบครับ cat fc มีหนึ่งคะแนนเท่ากับสุราษฎร์และก็ศรีปทุมศรีสะเกษครับขณะที่นนทบุรีอันดับสิบสี่ไม่มีคะแนนครับ และเป็นทั้งหมดของฟุตซอลเด็กในสัปดาห์นี้นะครับติดตามกันได้ครับกับเรื่องราวต่างๆที่เอามาฝากกันในวงการฟุตซอลไทย วันนี้ครับผมกฤษณะ มยุงและทีมงานทุกคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
Oh my God! I have the remedy for love. I struck the glass, it broke the bones inside my fist, but I'm okay. I cannot change, I cannot change, you never change. I never would expect Something so profound, something you won't expect. Take this scripture like a picture, wear it around your neck. The sky it opens up, don't get swallowed by the flame.